ในข้อกล่าวหาตามคำร้องของผู้ร้องตามเอกสาร ซึ่งหลักฐานเหล่านี้นะครับ ผมได้ส่งให้กับกรรมการบริหารพรรคพิจารณาแล้วทั้งสิ้น หากเป็นการคุกคามทางเพศโดยใช้อำนาจบีบบังคับจริง ผมก็ต้องขอโทษ และพร้อมที่จะน้อมรับในมติพรรค โดยมีผู้ร้องทั้งหมดสามคนขอชี้แจงเป็นรายกรณีดังนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดตามหลักฐานสำหรับผู้ร้องที่หนึ่งนะครับ เอกสารที่ชี้แจงของผู้ร้องที่หนึ่งที่ระบุว่ามีการใช้อำนาจคุกคามทางเพศ โดยที่ผู้ร้องคนดังกล่าว เป็นผู้ช่วยที่ร่วมกันทำพื้นที่ในเขตจอมทองมาตลอด สองถึงสาม ปี ผมจะขอแสดงหลักฐานช่องแชทในระหว่างผู้ผมกับผู้ร้องตามเอกสารต่อไปนี้ครับ ลองเปิดที่หน้าหนึ่งนะฮะ โดยเอกสารนะครับก็จะระบุนะฮะ อย่างเช่น ก็เบื้องต้นนะครับ ผู้ร้องเป็นฝ่ายถามมาว่าอ่าจะไปกินเลี้ยงที่ไหนต่อนะครับ หรือถ้าไปเนี่ยก็ขอเวลาแต่งตัวแป๊บหนึ่ง และผู้ร้องก็มีการถามซ้ำอีกว่าเออแล้วจะไปร้านไหน โดยระบุว่าคืนนี้เนี่ยหนักมากไม่ได้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีเรียนเช้านะครับ แต่ต่อมาผมก็ได้แจ้งไปว่าคนอื่นๆที่นัดไปด้วยเนี่ยก็ขอยกเลิกนัดที่เหลือมันจะเหลือก็จะเหลือแค่ผมกับผู้ร้อง โดยผู้ร้องก็ตอบกลับมาอีกว่า ก็สองคนก็ก็ enjoy ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อข้อความแชทนะครับเอ่อกับผมกับผู้ร้องนะฮะพออ่านไปเรื่อยๆ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมกับผู้ร้องก็คุยกันตามปกติครับ สนิทสนมมาตลอด ดูแลเหมือนทีมงานคนอื่นๆ ช่วยเหลือดูแลทุกสุข แล้วก็จะมีวันที่ สิบห้า ก็ก็มีการเล่นเปียโนกันให้ก็ actually for you ค่ะอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นวันที่ผมชนะเลือกตั้ง ผู้ร้องก็ได้ส่งข้อความแสดงความยินดีมามีใจความดังนี้ครับ ผมขอยืม ผมขอยืม ขอยืมนิดนึงครับอันนี้คือวันที่ชนะเลือกตั้งนะครับ พี่ปูอัดครับ ยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้ของพี่นะคะ ยินดีด้วยมากๆ แบบไม่มีคำไหนที่จะบรรยายความรู้สึกได้ดีไปมากกว่านี้แล้ว ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ในตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา พี่สอนให้เด็กคนนี้เติบโตมากๆเลย ทั้งเรื่องความคิด การทำงาน ความรับผิดชอบ จะไม่มีวันนี้เลยถ้าไม่มีพี่ปูอัด พี่เป็นมากกว่าหัวหน้าในที่ทำงาน พี่เป็นพี่ชาย พี่เลี้ยงเด็ก ที่ปรึกษา เป็นส่วนหนึ่งในการหล่อหลอมให้เป็นหนู หนูยินดีและขอที่จะทำงานกับพี่ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถึงจะอ้องๆไปบ้าง งงไปบางครั้ง แต่ก็จะตั้งใจเรียนรู้และทำงานให้พี่เลย จะไม่ทำให้พี่ผิดหวังในเด็กคนนี้แน่นอน ตลอดเวลาสี่ปีที่พี่อยู่ในสภา หวังว่า จะได้ช่วยงานพี่เยอะๆ และจะทำออกมาให้ดี ก็ไม่รู้ว่าสี่ปีนี้ อาจจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือเปล่า แต่สัญญาว่า จะทำงานเป็นรีโมทมาหาพี่แน่นอน และถ้าพี่สมัยหน้าพี่ลงต่อ อยู่ต่างประเทศ สัญญาเลยว่าจะบินกลับมาช่วยพันเปอร์เซ็นต์ รัก และเคารพพี่มากๆนะคะ ขอให้สี่ปีในสภาของพี่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆ ทำให้สิ่งที่พี่อยากทำนะ เขินนะไม่เคยพิมพ์อะไรแบบนี้ ก็เป็นข้อความครับพี่ วันที่เราชนะเลือกตั้งกันมา หลังจากนั้นก็ได้มีการครับเตรียมตัวนะก็ยังคุยกันเหมือนในช่องแชทปกติดีมาก ก็ ทางที่บ้าน ของน้องก็เอ็นดูครับ ก็มีการนำสูทมือสอง นะแล้วก็ เนคไทอันนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับ ก็เป็นของคุณพ่อเขา ก็ยังคงใส่เหมือนเดิม ซึ่งในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะไปชี้แจงกับปปช.เพิ่มเติมครับเพราะว่า อันนี้ก็ตั้งใจมาเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนทราบในส่วนของ ของ สิ่งสำคัญตรงนี้